ก็ออกมาเช่าพระกัน กลางดึกเลยนะครับตอนนี้ประมาณใกล้ๆ3 ทุ่มเนาะเดี๋ยวมาดูกันเป็นพระหลวงพ่อรวยเนาะ วางนี้ก็ได้ เท่าไหร่ครับ
วันนี้ว่าจะขอละ
ต่อราคากันหน้างานเลย
ขอสัก30ได้ไหมครับ
อันไหน2 เหรียญน่ะเหรอ
ทั้งหมดนี่
อ๋อทั้งหมดเหรอ เป็นเพิ่มมาอีกเท่าไหร่นึง จมูกแต่อันนี้เป็นทอง80เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ทอง80อันนี้เพิ่งเช่ามาปะเนี่ย อ๋อเพิ่งก็คือทยอย ขายขาดทุนไหมครับเนี่ย
ขาดครับ
ขาดเนาะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นไตรมาส59อ๋อแต่5แชร์จมูกสวยเนี่ย อันไหนสวยแล้วก็ว่าไปตามหน้างานเลย แต่นี้บล็อกธรรมดาเนาะเพราะบล็อกนิยมเขาจะมีเนื้อเกินข้างบน
จะมีนักเกิด
นี่เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ ตำนานสายเหนียวนะ5แชร์ โอเคครับ ก็เป็นเท่าไหร่นะก็เป็น30ใช่ไหมเดี๋ยวลองคำนวณดู อ๋อแต่นี้เหรียญสวยเนี่ย
หรือยังเพิ่งให้ผมสักก่อน
เมื่อเช้าบอกอะไร28เหรอ เพราะหลวงพ่อรวยตอนนี้ก็ราคาก็จะเบียดเบียดเนาะ เดี๋ยวนะ30ก็เป็นอันนี้ ตีนี้ไป10,000ใช่ไหม10,000แล้วก็เท่าไหร่นะ13เหรอ
ได้
13อันนี้ก็เป็น30,000พอดี ใช่ไหม เพราะตอนแรกบอกไปเท่าไหร่ตอนแรกบอกไปคู่นี้20,000อันนี้8,000
หัวนั้นผมขอสัก30ได้ไหม
ขอ 30,000เนาะเพราะว่าก็
ได้
น่าจะไปได้อีกนิดนึงนะพอรู้ราคากลางอยู่ก็อาจจะหย่อนจากราคากลางมานิดนึง เนี่ยขอบคุณมากเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้เลย
โอเค
ก็จบ3เหรียญนี้ไปนะครับก็เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยเนาะใครมีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยก็ ส่งมาแล้วกันเดี๋ยวทำการโอนตังก่อน เช่ากันหน้าเซเว่น
3393
3393สราวุธเนาะ
ใช่ครับตลาด
อ่ะก็ทำการโอนตังไปที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวลองเช็คยอดดูก่อน
โอเคครับเข้าแล้ว
ขอบใจมากเนาะมีอะไรเดี๋ยวส่งคุยกันทั้งหลาย
โอเคครับขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับผม ก็เหมือนเดิมเนาะสำหรับใครที่มีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหรือว่าหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันให้ผมก็สามารถส่งภาพนะครับพร้อมราคามาได้ที่ ID Line หรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยว EP หน้านะครับเราจะไปเช่าพระที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
Body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.